เปลี่ยนเครื่องเสียงเก่าธรรมดา ให้รับบลูทูธได้เวอร์ชั่น ห้าจุดศูนย์ ไม่ต้องถอดไม่ต้องรื้อ มือใหม่สามารถทำได้เลยเพียงแค่เสียบสายเท่านั้น นั้นนะครับเข้ากับเครื่องเสียงเก่านะฮะ นี่นะครับ เปิดจากโทรศัพท์มือถือนะครับ นี่นะครับสามารถใช้งานได้นะครับ โดยวิธีการต่อก็เข้าในจุด Input ของเครื่องเล่นเก่าเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น เอ็ม พี สาม in นะครับแล้วก็เสียบ สายฝั่ง อาร์ แอล นะครับ เข้าได้เลยนะฮะจุดนี้นะครับ สายที่เป็น สามจุดห้า มิลนะครับ เราก็เสียบเข้าที่ด้านแจ็ค สามจุดห้า มิลของตัวรับบลูทูธนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยงเราก็ใช้ที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ เป็นไมโคร ยู เอส บี นะฮะเสียบเข้านะครับ เสียบปลั๊กได้เลยนะครับ ก็จะมีไฟกระพริบฮะกดที่ปุ่ม select ก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ็ม พี สาม in นะครับ ทำการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ บลูทูธก็จะเป็น วี เอช เอ็ม สามหนึ่งสี่ นะครับ ครับ จะมีเสียงเข้านะครับ ไฟก็จะหยุดกระพริบนะครับ เปิดเพลงได้เลยนะครับ นี่นะฮะ เชื่อมต่อได้ง่ายๆนะครับ โดยไม่ต้องถอดฝาหรือเครื่องเก่า เครื่องเสียงเก่าที่บ้านของเรานะครับ ปรับเพิ่มลดเสียงนะครับ ที่เครื่องเล่นได้เลยนะฮะ ตัวนี้ระยะทำการอยู่ที่ ห้าถึงสิบ เมตรนะฮะ ไม่เกิน สิบ เมตรนะครับ ฟังในบ้านนะครับ ถือว่า อำนวยความสะดวกนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ ที่อยากจะเอาไปต่อใช้งานกับเครื่องเสียงเก่าที่บ้านนะฮะ